ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระธรรมเจดีย์นามเดิม จูม จันทวงศ์ เป็นอดีตเจ้าคณะมณฑลอุดรธานี อดีตผู้ช่วยเจ้าคณะภาค 3 4 5 ธรรมยุต อดีตเจ้าวาดวัดโพธิสมภร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี หลวงปู่ท่านเกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน ปีพุทธศักราช 2431 ปีชวด เกิดที่บ้านท่าอุเทน ตำบลท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เมื่ออายุได้ 12 ปี บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพนแก้ว ตำบลท่าอุเทน เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2442 เมื่ออายุครบบวชแล้ว ได้อุปสมบทที่วัดมหาชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู วันที่ 9 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2450 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 ปีมะแม ณ พัทธสีมา วัดมหาชัย ตำบลหนองบัวลำพู อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี โดยมีท่านพระครูแสง วัดมหาชัย เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีมา วัดจันทนาราม อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านพระอาจารย์จันทร์ หรือพระเทพสิทธิธาจารย์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ในปีพุทธศักราช 2446 ท่านได้ติดตามพระเทพสิทธาจารย์ หรือหลวงปู่จันทร์เขมิโย ไปจำพรรษาที่วัดเลียบ จังหวัดอุดรธานี อันเป็นสำนักของท่านพระครูวิเวกพุทธกิจ หรือหลวงปู่เสา ได้มีโอกาสศึกษาข้อวัดปฏิบัติในด้านสมถวิปัสสนากรรมฐานจากท่านพระอาจารย์เสา และท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ลำดับสมณศักดิ์ปีพุทธศักราช 2462 เป็นพระครูฐานานุกรมของพระสารโสพล ในตำแหน่งพระครูสังฆวุฒิกร ปีพุทธศักราช 2468 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูชิโนวาทธำรง ปีพุทธศักราช 2470 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เลื่อนเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระยานดิลก ปีพุทธศักราช 2473 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชเทวี ตีปิฎกภูสิทธิธรรมบัณฑิต ยติคานิสรบวรสังฆาราม คามวาสี ปีพุทธศักราช 2488 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่ พระธรรมเจดีย์ กวีวงศนายก ตีปิฎกบัณฑิต มหาคฤสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระธรรมเจดีย์เริ่มอาพาธมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 จนถึงเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2505 คณะแพทย์โรงพยาบาลศิริราชได้ถวายการรักษา โดยผ่าตัดก้อนเนื้อนิ่วออก รักษาจนหายเป็นปกติดีแล้ว เดินทางกลับวัดโพธิสมภรณ์ จังหวัดอุดรธานี ต่อมาปลายเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2505 ท่านเริ่มอาพาธอีก คณะแพทย์ซึ่งมีศาสตราจารย์เป็นประธานได้นิมนต์เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช ท่านเดินทางเข้ากรุงเทพเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2505 โดยมีพระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโนเดินทางไปด้วย ศาสตราจารย์ นายแพทย์อวย เกสิงห์ ได้ถวายการรักษาผ่าตัดถุงน้ำดี มีก้อนนิ่ว 11 เม็ด อาการดีขึ้นเพียง 3 วัน ต่อจากนั้นอาการก็ทรุดลง ต้องให้ออกซิเจนและน้ำเกลือ วันที่ 9 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2505 พระธรรมเจดีย์ก็ทุกขเวทนาอันแรงกล้าครอบงำ แต่ท่านไม่ได้แสดงอาการใดๆ ให้ปรากฏ จนกระทั่งวันที่ 11 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2505 พระธรรมเจดีย์ก็ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการอันสงบ เมื่อเวลา 15:27 น.ณ โรงพยาบาลศิริราช สิริอายุได้ 74 ปี 2 เดือน 15 วัน พรรษา 55
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่